สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทักษิณ พูดถึงค่าแรง สามร้อย บาทเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม สำหรับทักษิณ ชินวัตรหรือโทนี่ วูดซัมซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็มักจะออกมาพูดถึงประเด็นทางการเมืองของประเทศไทยและยังบอกอีกว่าตนจะกลับเมืองไทยและเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ที่ผ่านมาทักษิณได้ร่วมสนทนาในรายการ Care Talk x Care ClubHouse ในหัวข้อจุดสิ้นสุดรัฐบาลตู่พลิกเกมสู้ของแพงในบางช่วงบางตอนทักษิณได้ตอบคำถามหลังจากที่มีคนเข้าไปถามถึงการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำว่ามีโอกาสขึ้นได้มากกว่านี้หรือไม่ซึ่งเจ้าตัวก็ได้บอกว่าตอนนายกยิ่งลักษณ์ค่าแรงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทไปสามร้อยบาทบอกทำไม่ได้สุดท้ายก็ทำได้จุดอ่อนของสังคมไทยคือไปตัดต้นทุนตัวอื่นไม่ได้ก็เลยไปกดราคาแรงงานให้ต่ำจะได้ไปแข่งคนอื่นได้แต่ไม่ไปปรับประสิทธิภาพในการบริหารจัดการการผลิตและไปตัดคนที่เป็นแรงงานแทนครั้งนั้นพอเรายันทุกคนก็ต้องยอมรับและไปปรับตัวอื่นในการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทไม่พอหรอกอย่างพปชรบอกสี่ร้อยบาทแล้วทำไม่ได้จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่ห้าร้อยไม่พอกินแต่ห้าร้อยบาทจะเอามาจากไหนไม่ได้เอามาจากรัฐแต่ต้องสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจให้มีรายได้ในภาพรวมถึงมีสตางค์สระน้ำมันลดลงทุกวันรอปลาตายแทนที่จะเอาน้ำมาเติมเพื่อให้อาหารแพลงก์ตอนมาอยู่เราไม่ได้ทำวันนี้ต้องเพิ่มปริมาณเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจโดยการสร้างรายได้กู้เงินมาทีหลังต้องรีบสร้างไม่ว่าวิธีไหนนอกจากทักษิณจะออกมาพูดถึงเรื่องค่าแรงสามร้อยบาทแล้วเขาก็ยังพูดถึงประเด็นอื่นๆทางการเมืองมากมายเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ